สวัสดีครับผมโยเมืองลุงนะครับผมวันนี้ก็นำสาระความรู้ดีมาฝากพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมนำพระเครื่องมาทั้งหมดสิบรุ่นนะครับผมมาอัปเดตนะครับผมว่าพระรุ่นไหนเนี่ยมีราคาบ้างนะผมในปัจจุบันราคาที่หาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม วันนี้เนี่ยอาจจะมีพระหลักบ้างนะครับอาจจะมีพระหลายๆหมื่นเข้ามาปะปนบ้างนะครับผมเนื่องจากมีเสียงเรียกร้องเข้ามาว่าอยากทราบพระที่ up step ราคาไปนิดนึงนะผมอยากรู้ว่าพระหลักหมื่นเนี่ยที่ผมได้เช่าได้เล่นหาเนี่ยมีพระอะไรบ้างนะผมวันนี้ก็เลยหยิบยกมานิดหน่อยนะผมเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะผมเดี๋ยวจะพยายามหยิบยกมาแทรกไว้ในหลายๆคลิปนะครับผมวันนี้เนี่ยเป็นพระที่ผมได้ซื้อขายและผลัดเปลี่ยนผ่านมือมาจริงๆนะครับผมบางองค์เนี่ยขายไปนานแล้วเพิ่งหาภาพเจอบางองค์ก็เพิ่งได้ซื้อมาในระยะเวลาไม่นานมานี้นะครับผมวันนี้เอาเป็นว่าดูไว้เป็นวิทยาทานแล้วกันนะผมว่าเรทราคาพระเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมราคาพระที่ผมนำเสนอไปก็ถือว่าเป็น guideline เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าราคาพระเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพองค์จริงนะครับผมและความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นหลักด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาพระแต่ละองค์ก็จะไม่ได้ตายตัวนะครับผมคลิปนี้นะครับดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าครับผมวันนี้ว่าจะมีพระอะไรบ้างนะครับผมพระที่ผมนำมาในวันนี้อาจจะมีอยู่ในบ้านท่านก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับผมปั๊มหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษรุ่นแรกครับผมจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหก นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมปั๊มหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษเนี่ยถือว่าเป็นพระปั๊มต่างวัดยอดนิยมนะผมสำหรับสายหลวงปู่ทวดนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะไม่คุ้นตาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นพระที่พบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะผมถ้าเกิดในละแวกพื้นที่ภาคใต้อาจจะไม่ค่อยเจอนะจะพบเจอส่วนใหญ่อยู่ในแค่จังหวัดตรังนะครับผมเป็นพระพื้นที่นะครับพระรุ่นนี้เนี่ยสภาพสวยๆปัจจุบันถือว่าเจอได้ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะสภาพประมาณในคลิปหมดเลยองค์นี้เนี่ยผมก็เช่ามาจากจังหวัดตรังนะผมมี เอฟ ซี ส่งมาแบ่งปันนะครับโดยปั๊มหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแดงๆองค์นึงเนี่ยต้องว่ากันเหยียบเหยียบหมื่นเลยนะปัจจุบันย่อตัวลงมาเยอะนะผมสภาพประมาณในคลิปเนี่ยถ้าเกิดท่านใดมีผมก็รับเช่าอยู่เลยประมาณหลักพันต้นถึงหลักพันกลางแต่นะผมถ้าเกิดท่านใดมีสภาพสวยๆแดงๆเลยนะครับผมรับเช่าสตาร์ทให้องค์หนึ่ง เจ็ดพัน บาทขึ้นไปครับ อันดับที่สองครับผมขุนแผนช้างผสมโขลงอาจารย์ชุมชัยคีรีปีสองสี่เก้าเจ็ดครับขุนแผนช้างผสมโขลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระสายอาจารย์ชุมชัยคีรีนะผมพิมพ์นี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่คุ้นตาแน่นอนบางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อด้วยซ้ำนะผมว่ามีด้วยหรือพระพิมพ์นี้นะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากและ เป็นพระลึกลับนะผมเนื่องจากบางคนเนี่ยไม่รู้จริงๆนะครับว่าเป็นพระที่ไหนนะผมเนื่องจากไม่มีการระบุชื่อระบุใดๆเลยนะผมที่จะ สืบต่อไปได้นะผมเป็นพระที่ไหนนะครับให้จดจำนะผมลักษณะด้านหน้าจะแตกต่างกับพระขุนแผนซุ้มเรือนแก้วที่เป็นยอดนิยมนะครับด้านหลังก็จะมียันนะผมจุดตรงนี้แหละครับจดจำไม่ดีเลยนะพระรุ่นนี้เนี่ยเนื้อก็จะใช้เนื้อเดียวกันนะผมไม่ว่าจะเป็นขุนแผนยอดขุนพลนะครับหรือว่าขุนแผนรุ่นนี้ก็จะใช้เป็นเนื้อเดียวกันนะผมปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อจะมีความแกร่งความแข็งและเนื้อจะละเอียดนะผมจดจำไม่ดีเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะผมมีพระรุ่นนี้นะผมสภาพสวยๆนะครับมีหน้ามีตาเนี่ยผมรับเช่าสตาร์ทให้องค์หนึ่ง หกถึงเจ็ดพัน บาทนะผม อันดับที่สามครับผมกลีบบัววัดปากสะจังหวัดพัทลุงครับผมเนื้อตะกั่วพิมพ์สองหน้าครับแต่นะผมวัดปากสะเนี่ยไม่ใช่หลวงพ่อดิษนะครับอ่าอันนี้เป็นปากสะอีกอำเภอหนึ่งนะครับแค่ชื่อวัดเหมือนเฉยๆนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยพระรุ่นนี้เนี่ยเล่นกันเป็นกลีบบัวจันปานวัดเขาอ้อนะครับผมเพราะนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ทราบนะผมว่าพระรุ่นนี้เนี่ยออกที่วัดไหนนะครับพระรุ่นนี้เป็นพิธีมวยหมู่นะผมคือมีเกจิคณาจารย์หลายๆหลวงพ่อเนี่ยเข้ามาร่วมมันเสกร่วมมันสร้างนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเมื่อมีการปลุกเสกกันเสร็จเนี่ยแต่ละเกจิอาจารย์ก็จะนำพระเนี่ยกลับไปแจกจ่ายกับลูกศิษย์ตัวเองทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเอ๊น่าจะเป็นของอาจารย์เราแน่น่าจะเป็นของอาจารย์นี้อาจารย์นั้นแน่นอนนะครับผมแต่พระรุ่นนี้เนี่ยเมื่อมีประวัติเปิดเผยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้ทราบกันว่าเป็นพิธีมวยหมู่นะผมคือหลายเกจิคณาจารย์ร่วมมันเสกนะครับโดยพระรุ่นนี้เนี่ยพยายามจดจำลักษณะให้ดีนะผมองค์นี้เนี่ยมีการประทุของเนื้อนะผมเรียกว่าชินระเบิดนั่นเองนะครับแบบนี้เนี่ยดูง่ายเลยนะครับเพราะว่าพระเนี่ยถ้าเกิดอายุไม่ถึง เนื้อไม่ใช่เนี่ยชินจะไม่ระเบิดแน่นอนนะผมชินระเบิดเนี่ยเกิดจากสภาพอากาศแล้วก็อายุนะครับโดยพระองค์นี้เนี่ยผมได้เช่ามาจากอำเภอป่าพยอมพัทลุงนะครับมี เอฟ ซี ส่งมาแบ่งปันนะผมส่งมาเนี่ยเขาไม่ทราบด้วยซ้ำนะผมว่าเป็นพระอะไรนะครับเขาก็หยิบหยิบส่งมาเป็นพระไปอยู่บนหิ้งนะครับ ผมเห็นปุ๊บผมก็ถามว่าราคาเท่าไหร่เขาก็ไม่ได้ทราบด้วยซ้ำนะผมว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับราคาเนี่ยก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมก็เลยประเมินราคาแล้วก็บอกไปให้นะผมเป็นพระที่ไหนหลวงพ่ออะไรนะครับเขาก็โอเคครับผมก็เลยได้ตกลงซื้อขายองค์นี้มานะครับผมเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีพระลักษณะหน้าตาแบบนี้นะผมผมรับเช่าให้องค์หนึ่ง สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับอันดับที่สี่ครับผมภาพถ่ายหลวงพ่อหมุนพิมพ์พัดยศครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับผมภาพถ่ายพิมพ์นี้เนี่ยจะเป็นภาพถ่ายขนาดประมาณห้อยคอนะผมไม่ใหญ่นะครับผมสี่เหลี่ยมประมาณสักนิ้วสองนิ้วอยู่ประมาณนี้ครับอ่าแต่นะครับผมพบเจอได้น้อยมากนะครับจะสร้างในปีสองห้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสภาพที่ค่อนข้างชำรุดนะครับผมมีขาดบ้างมีรอยยับบ้างนะครับใบนี้เนี่ยผมไปขอแบ่งจากรุ่นพี่ที่รู้จักมานะผมภาพนี้เนี่ยคาดว่าจะสร้างโดยคุณลุงธรรมนูญนะผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหมุนนะครับจำนวนการสร้างก็ไม่ได้เยอะนะผมทำให้ปัจจุบันไม่ค่อยพบเจอนะครับแต่นะครับผมหลายๆคนเนี่ยที่อยู่แถววัดเนี่ยอาจจะมีนะครับภาพนี้ในปีสองห้านะผมเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีภาพแบบนี้นะผมสภาพสวยๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้ใบละ ห้าพัน บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีสภาพไม่สวยก็ลองส่งภาพมาประเมินราคากับเราก่อนได้นะครับ อันดับที่ห้าครับผมเหรียญหลวงพ่อวาดวัดพงสวัยรุ่นแรกครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำจัดสร้างในปี สอง พันห้าร้อยสิบสอง นะครับผมหลวงพ่อวาดเนี่ยเป็นเกจิจังหวัดระยองนะครับโดยเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับผม จะมีลักษณะนะครับผมเป็นหลวงพ่อวาดครึ่งองค์นะครับมีการระบุกำกับนะผมหลวงพ่อวาดวัดพงสวัยนะครับผมด้านหลังก็จะมียันหนึ่งตัวแบบนี้นะครับผมปัจจุบันเนี่ยสวยๆก็ถือว่าพบเจอได้น้อยนะครับเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับจดจำลักษณะให้ดีนะผมสภาพสวยๆผิวเดิมๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ อันดับที่หกครับผมขอขยับสเต็ปราคามานิดนึงครับผมเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลาพิมพ์หลังภปรครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินครับผมจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผมเหรียญอาจารย์นำหลังภปรเนี่ยหลายๆท่านก็น่าจะทราบมันดีอยู่แล้วนะผมว่าเป็นพระยอดนิยมนะผมเนื้อทองแดงปัจจุบันเหรียญหนึ่งก็หลายๆพันนะครับแต่หลายๆคนไม่ได้ทราบราคาว่าเนื้อเงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คือได้ยินมาว่าราคาหลักหมื่นแต่ไม่ได้ทราบว่ากี่หมื่นหรืออยู่ช่วงประมาณเท่าไหร่นะครับผมวันนี้เนี่ยผมนำเหรียญนี้มาให้ชมกันเหรียญนี้เนี่ยท้าความไปหน่อยนะครับผมได้เช่ามาจาก เอฟ ซี จังหวัดนครปฐมนะครับผมเหรียญนี้เป็นพระมรดกของที่บ้านเขาเลยนะครับ ดูลักษณะเหรียญนะครับผมเหรียญนี้เนี่ยจะมีคราบออกไซด์ขึ้นนะครับเนื่องจากเป็นพระมรดกที่คุณพ่อทิ้งไว้ให้นะผมวางไว้บนหิ้งไม่ได้ใส่ถุงซิปล็อกใดๆเลยนะครับทำให้เกิดความชื้นนะครับผมขึ้นคลุมผิวนะครับทำให้เงินเนี่ยกลับดำแบบนี้นะครับผมแต่นะครับผมก็ถือว่าได้เป็นประเภทพระผิวเดิมดูง่ายนะครับเหรียญนี้เนี่ยผมก็เช่ามารู้สึกว่าตอนนั้น ประมาณ สามหมื่น นะครับผมถ้าเกิดจะไม่ผิดนะครับเช่ามาประมาณ สามหมื่น เนื่องจากพระจมูกค่อนข้างแบนหน่อยนึงนะครับแต่นะผมปัจจุบันนะผมถ้าเกิดท่านใดนะครับมีสภาพสวยๆสำหรับเหรียญจะนำหลังพปรผิวเดิมๆย้ำว่าต้องไม่เช็ดไม่ล้างนะครับผมรับเช่าให้เริ่มต้นองค์หนึ่ง สามหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง สี่หมื่น บาทนะผมแต่ย้ำว่าต้องอยู่ในสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่เจ็ดครับเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ สี่เก้าทับห้าสาม ครับผมองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อน สี่เก้าห้าสาม เนี่ยก็เป็นประเภทพระหลวงปู่ทวดกลางเก่ากลางใหม่นะครับสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับผมเป็นปีที่พศค่อนข้างใหม่นะครับถ้าเกิดเทียบหลวงปู่ทวดนะครับบางท่านคิดว่าต้องเป็น เก้าเจ็ด ต้องเป็น ศูนย์ห้า ต้องเป็น หนึ่งหนึ่ง ต้องเป็น ศูนย์เก้า แบบนั้นนะครับผมถึงจะมีราคาความจริงไม่ใช่นะครับเหมือนเหรียญประเภทนี้พระประเภทนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยก็มีราคากันอยู่หลายแบบนะครับผมเหมือนวันนี้เนี่ยผมนำเป็นเตารีดมาเนี่ยเตารีดก็ถือว่ายอดนิยมเช่นกันนะครับผมพยายามจดจำลักษณะนะผมแบบนี้เขาเรียกว่าเตารีด เอ นะครับพระรุ่นนี้เนี่ยเล่นไม่ยากนะผมยิ่งเตารีดนวะเนี่ยดูด้านหลังนะครับผมจะเป็นลักษณะโค้ดตอกหมดเลยนะครับจะมีโค้ดตอกตัวทอแล้วก็โค้ดตอกระบุ number นะครับผมถ้าเกิดท่านใดเนี่ยดูพระพอเป็นหรือว่าพอสังเกตได้เนี่ยดูนะผมในโค้ดเนี่ยจะมีความคมชัดนะครับผมผิวพรรณจะมีอาจจะออกแดงบ้างออกน้ำตาลบ้างนะผมผิวเป็นธรรมชาติแบบนี้นะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะผมสภาพสวยๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง สี่พัน ไปถึง ห้าพัน บาทนะครับ อันดับที่แปดครับผมพระสังฆจายอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลารุ่นแรกครับผมพระสังฆจายอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับผมองค์นี้เนี่ยผมก็เพิ่งแบ่งพี่ชายที่เคารพกันไปนะผมเป็นพระที่ผมเก็บเป็นองค์ที่หวงมากนะครับองค์นี้เนี่ยสวยสุดและที่เคยผ่านมือที่เคยผ่านตาที่เคยเห็นนะครับ องค์นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสุดๆเลยครับดูนะครับผมสังเกตลักษณะหน้าตาคราบเบ้าต่างๆนะครับผมเพราะว่าพระรุ่นนี้ทำไมผมถึงบอกท้าความว่าองค์นี้สวยมากเนื่องจากพระรุ่นนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะหล่อแบบว่ามีเกินบ้างมีขาดบ้างนะผมคือหล่อไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดนะผมจดจำแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดท่านใดมีสภาพสวยๆนะครับผมแบบนี้นะครับแบบองค์ในคลิปเนี่ยผมรับเช่าสตาร์ทให้องค์หนึ่ง สามหมื่น บาทนะครับผม แต่นะผมดูด้านใต้ด้วยนะครับด้านใต้เนี่ยจะเป็นลักษณะนะผมจานมือนะครับอ่าจะต้องจานมือทุกองค์นะครับผมมีไหมองค์ที่ไม่จานมือก็จะเป็นแบบประเภทตัดช่อนะครับผมแต่ตัดช่อราคาก็จะอีกเรื่องนึงเลยนะครับอันนี้เอาแบบว่าปกติก่อนแล้วกันแบบธรรมดาแบบจานมือธรรมดานะครับผม ถ้าเกิดด้านในมีแบบนี้นะครับเหมือนที่บอกไปเลย สามหมื่น บาทได้ตังค์ผมแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟอร์มธรรมดาฟอร์มทั่วๆไปที่ว่าซื้อขายอยู่ปกติเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง สองหมื่น บาทนะครับผมขึ้นอยู่กับสภาพความสวยเป็นหลักนะครับ อันดับที่เก้าครับผมหลวงพ่อโสธรรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจครับเนื้อเงินขัดเงาและเนื้อเงินพ่นทรายครับผมทำไมผมถึงยกมาทั้งสองเนื้อนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับผมหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจเนี่ยสร้างในปีสามแปดนะผมก็ถือเป็นพระยอดนิยมที่หลายๆคนพอจะทราบอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจเนี่ยน่าจะพอทราบนะผมพระรุ่นนี้มีราคานะครับแต่นะครับผมเผื่อบางท่านนะครับไม่ได้ทราบว่าปัจจุบันราคาเล่นหาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อโสธรเนี่ยราคาก็ถือว่าย่อตัวลงมาประมาณนึงนะครับผมเอาเป็นว่านะครับจะมีการแยกมีเส้นคอและไม่มีเส้นคอนะครับผมเหมือนองค์ในคลิปเนี่ยแบบนี้เนี่ยไม่มีเส้นคอนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีแบบนี้นะผมมีกล่องครบสมบูรณ์เนี่ยไม่เช็ดไม่ล้างเนี่ยผมรับเช่าเริ่มต้นให้ สามถึงสี่พัน บาทนะผมแต่หากองค์ไหนนะผมประเภทมีเส้นคอนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง ห้าถึงหกพัน บาทนะครับผมแต่ก็มีเส้นคอหรือไม่มีเส้นคอเนี่ยก็สามารถส่งภาพมาประเมินกับเราได้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะดูให้ว่าพระของท่านเป็นประเภทมีเส้นคอหรือไม่มีเส้นคอนะครับ ส่งท้ายไปที่อันดับที่สิบครับผมชิ้นใหญ่ครับผมพระหลักครับเหรียญหลวงพ่อดำวัดหัวหมอนรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำครับจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่ ครับผมเหรียญหลวงพ่อดำวัดหัวหมอนรุ่นแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าเบญจพระเหรียญของพัทลุงอยู่แล้วนะครับเหรียญหลวงพ่อดำวัดหัวหมอนก็ถือเป็นพระประเภทที่พบจะได้น้อยนะครับสวยๆเนี่ยโอ้โหยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับเจอน้อยมากๆองค์นี้เนี่ยนะว่าเป็นพระที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับท้าความเหมือนเดิมนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ ถือว่าเจ้าของเนี่ยแข็งมากหินมากๆนะครับกว่าจะได้ซื้อเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับองค์นี้คุยกันกับเจ้าของเนี่ย สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะผลัดกันโทรไปผลัดกันโทรมาเนี่ยคือเพราะว่าเจ้าของหวงมากนะครับเป็นพระของคุณพ่อนะครับผมท้าความว่าเป็นพระของคุณพ่อของเจ้าของพี่ท่านนี้นะครับแต่คุณพ่อเนี่ยคือไม่ได้แขวนสร้อยเส้นนี้แล้วนะผมพี่ก็เลยไปหยิบมาดูนะครับก็เห็นว่าเป็นหลวงพ่อดำวัดหัวหมอนนะครับผมก็เลยส่งมาประเมินราคากับผมตอนนั้นนะครับองค์นี้เนี่ยรู้สึกว่าจบไปเกือบเกือบแสนนะครับทำไมถึงไม่จบเป็นแสนนะครับเหรียญนี้เนี่ยเนื่องจากตอนนั้นสภาวะเนี่ยเหรียญเนี่ยสวยๆแชมป์ๆอยู่ประมาณแสนหน่อยๆนะครับเหรียญนี้เนี่ยจมูกเนี่ยมีแดงนะครับผมและ ตรงยันด้านหลังเนี่ยมีแดงนะครับในภาพอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่นะครับผมเอาเป็นว่านะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะผมสภาพประมาณแบบในคลิปนะครับท่านได้แน่นอนครับผม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับแต่นะผมถ้าเกิดท่านใดมีแชมป์แชมป์เลยนะจมูกแบบดำๆเต็มๆนะผมผิวไม่แดงไม่เปิดเลยเนี่ยเอาไปเลยครับผม หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแต่อยากรู้ว่าราคาที่แท้จริงเป็นยังไงสามารถส่งภาพมาประเมินราคาเราก่อนได้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สิบ อันดับพระวันนี้ที่ผมนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะผมก็จะมีทั้งพระย่อยบ้างพระหลักบ้างเหมือนที่แจ้งกันไปตอนแรกนะผมวันนี้ก็จะมีสายอื่นเข้ามาผสมบ้างนะผมเป็นไกด์ไลน์ราคานะผมเป็นองค์ความรู้ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะผมว่าส่วนตัวผมนะเล่นพระประเภทไหนบ้างสายไหนบ้างนะผมเอาจริงๆนะครับผมก็รับเช่าหมดนะผมเป็นพระประเภทยอดนิยมเนี่ยไม่ได้ว่าเล่นแค่พระใต้ไม่ได้ว่าชื่อโยมเมืองลุงแล้วจะเล่นแค่พระพัทลุงนะผมคือสิบสี่จังหวัดภาคใต้เล่นหมดครับภาคกลางยอดนิยมทั่วไปก็คือรับหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดมีพระเครื่องนะผมอยากทราบราคาอยากให้เราประเมินราคาให้ก็สามารถส่งภาพมาชมได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่สาม ที เอช ดี เอ็ม เอ็น นะครับผม ส่วนนะครับผมถ้าเกิดท่านใดนะผมอยากได้พระเครื่องนะครับผมจากทางร้านเรานะครับร้านเราก็มีไลฟ์สดแบ่งปันนะครับผมทางเพจ Facebook โยเมืองลุง FC นะผมจะไลฟ์สดแบ่งปันทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ